โอเคโอเคไปไหนไปไหนพี่จะไปไหนพี่เดียว พี่เดียวขู่ฆ่าวะพี่เนมพี่เนมพี่เนมพี่ขวดยานะนี่สิเนี่ย หอยน้อยเอ็งเป็นอีกแล้วเหรอ ค่ะพี่เนมดีไหมนะ <laughs> ให้มันอยู่เฉยๆอะ
โอ้โหนักสืบคนไว้กูไม่เคยได้เล่นหรอวันเนี้ย
โห
เฮ้ย
ไม่ขวดโดน
ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยเจอเจอศพที่ไหนพี่
เจอศพที่ไหนคะ
สืบตรงห้องสแกนอะ
ห้องสแกน
ห้องพยาบาลเหรอครับ
ใช่ปะเขาเรียกห้อง
ห้องพยาบาลห้อง
ห้อง
สแกนปะ
พยาบาล
ห้องพยาบาลตรงนั้นเนี่ยคนที่
คือผมจะบอกว่า
อ่าว่ามา
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครเดินลงมานะตรงห้องแอดมินอ่ะมีคนเดินลงมาจากห้องห้องกลางห้องโถงกลางผมอยู่กับดีเมอร์ยืนอยู่ตรงห้องโถงยืนอยู่ตรงตรงหน้าห้องแอดมินแล้วมีคนเดินลงมาจากห้องโถงกลางครับพี่
เดิน
ใครใคร
พี่เพิ่งออกจากห้องแอดมินนะ
แก สีอะไรวะอะไรเงี้ย
เออห้องกล้องห้องกล้องวงจรพี่อะ
เมื่อกี้ยืนดูขอกล้องอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ผมอ่ะเหรอเหรอคือผมอยากจะบอกว่าผมอ่ะมี
กล้อง
quest สแกนตัว
อิมอยู่ไหน
ใช่อยู่ซ้ายล่างค่ะ
อิมอยู่ไหน
ซ้ายล่างซ้ายล่างห้องซ้ายล่าง
ซ้ายล่างคือตรงไหน
ถัดจากห้องไฟมาที่แรกว่าจะไปเปิดห้องเปิดไฟแต่ว่าโดนเปิดไปแล้ว
เดิน เดี๋ยวนะเดินมาจากทางไหน
ซ้ายล่างข้างบน
เอ่อ
ที่แรกอิมอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ซ้ายล่างที่แรกเดินเดินมาจากห้องตรงกลางตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าอยู่
ที่รักเจอศพตรงไหนนะ
ห้องไฟห้องห้องสแกนพี่
ห้องสแกน
มันมุดท่อได้อะมันไปห้องไฟกับห้องสกิลได้อะ
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้มีใครอยู่ห้องไฟกับห้องสกิลนะ
พี่ว่าอุ๋มอิ๋มว่ะ
เอ้าอิมไม่ได้อยู่ห้องไฟ
เราขี่ลงมาทันไงศพน่าจะตายได้สักพักนึงแล้วอะ
อืม ใช่อาจจะยังไม่ได้พึ่งค่าหรอก
เดี๋ยวแล้วแล้วพี่ขวดนี่เขาไปตายที่ไหนอะพี่
เออมีใครเห็นศพพี่ขวดไหม
ปล่อยศพมันเน่าไปปล่อยศพมันเน่าไป
ผมไม่เห็นสีขาวทั้งแบบ
หายไปเลย
ผมว่านะ
อ่า
พี่ว่าใคร
น่าจะพี่เนมว่ะ
ก็กูบอกว่ากูมี quest สแกนตัวนี่ไง
ทำทำไปยังทำไปยัง
แต่ว่า
ยัง
อ่าเดี๋ยวพี่ทำให้ผมด้วยนะ
แต่ว่า
เออ
โอเค
แต่ว่าพี่เนมพี่เนมเดินเข้ามาจากห้องจากห้องแอดมินนี่หว่า
อะ
อ้าว
ตอนแรกอ่ะตอนแรกผมอยู่ห้องแอดมินกับดีมสองคนแล้วพี่เนมอ่ะเดินเข้ามา
งั้น งั้นเดินมาดูพี่กันทุกคนเลยนะพี่มี quest สแกนตัว
อ่ะแล้วตอนนี้โหวตใครอ่ะพี่
ผม skip ผม skip
โหวตไปแล้ว
พี่บอลอุ๋มอิ๋ม
เอาพี่เนม
แก แกมาโหดเขาทำไม
อ้าวพี่เนมเป็นปะเนี่ย
ที่รัก
ทุกคนเดี๋ยวเกมหน้า
ที่รัก
เดี๋ยวพี่กี้นะ
มึงเจอกู Wi-Fi กูมาแล้วกูจะไปเล่นในคอมกูจะสื่อ
เอาอ่ะเอาอ่ะ
เอาให้มันเก่งๆแล้วกันนะเอาให้เหมือนไม่แบบไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนตาที่โดนปัดคอในตาเนี้ย
พี่เนมสงสัยต้องรีบ ถ้าเกิดฆ่าพี่เนมนี่ทุกคนต้องสงสัยอีกแน่เลยอะเอาไงดีวะ
อ่ะ
พี่ พี่ทำ quest สแกนตัวไปแล้วต่อหน้าดีมและทำไมดีมไม่ทำ
ใช่
quest สแกนตัวต่อหน้าพี่บ้าง
อ่าผมทำพร้อมพี่สมาร์ทไปแล้วครับทำตั้งแต่เริ่มเกมเลยพี่
แล้วทำไมพี่กี้มันไม่เดินมาดูพี่วะ
อ้าวพี่ขวดหลุด
พี่
ถึงดูก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นผีหรือเป็นคน
ดีมดีม
ดูได้มันจะขึ้นถ้ามันมีถ้ามันมี
ดีม
quest อะแสดงว่าเป็นคนแน่นอน get ไหม
อ๋อ
ดีมเป็นปะเนี่ย
ไม่ไม่ดีมดีมผมผม save ได้ดีมมันทำ quest ขึ้นพี่ผมดูแอบดูอยู่
พี่ว่า
ตอนแรกดีมมัน
ยังไงยังไงก็อุ๋มอิ๋มกับสมาร์ทว่ะเอ้ยยังไงก็อุ๋มอิ๋มกับสีดำว่ะ
เมื่อกี้พี่ เมื่อกี้พี่อุ๋มอิ๋มล่าสุด
อ้าว
เอซันเนี่ย
เดินผ่าน
มาจาก
เออ
ห้องพยาบาล
ไม่อ่ะอิมอ่ะอยู่ห้องล่างแล้วพี่พี่กี้เดินผ่านทำ quest อยู่แล้วก็ขึ้นไปขวาบน แล้วก็ไป
ใช่เหรอ
ใช่ แล้วก็ไปขึ้นขึ้นไปขวาบนที่ห้องยิงอุกกาบาตอะแล้วก็กำลังจะไปไปเปิดไอ้นั่นอะ
ใช่เหรอแก โอเคไม่รู้ไม่มีมูลว่ะตอนนี้ skip
แต่แต่น้องอะสงสัยสีม่วงกับสีดำนะ เขาอาจจะแบบช่วยกันเอง
ผม ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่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 ใช่แน่นอนพี่
เออวะ
ผมผมสงสัยพี่มิกิ
พี่ว่าพี่ว่าสีดำพี่ว่าสีดำประเด็นเนี่ยยังไงอินซเนียอินซเนียอินซเนียพูฟดิมเมอร์อินซเนียพูฟดิมเมอร์อยู่ดี
อ้าว ผมมี ผมมี
โอ้ยดิมเมอ
ไม่ได้
quest อยู่ผมมี
ร์เฉย
quest อยู่ยังเหลือ quest อยู่สอง quest สุดท้ายแล้วตามผมมาดูได้ที่ห้องไฟ
ผมผมผมเหลือสามสี่ quest อะไม่ได้ทำเลย
แต่ดีมาดีมาทำ quest สแกนตัวตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยพี่ที่ห้องพยาบาลผมเดินตามเขาไปดู
งั้นก็จะเหลือแต่มิกกี้แล้วก็สีเหลือง
กี่ทำ quest นะ
แล้วหอยน้อย
กี่ทำ quest นะไม่กี่ทำ quest นะ
โอเคกด skip เลย พี่จะจับมันเองไงตัวร้ายถ้าพี่ไม่ตายหาซะก่อนนะ
แต่แต่แต่ผมบอกก่อนนะถ้าผมเดินตามพี่เนมแล้วใครฆ่าพี่เนมไม่ใช่ผมแน่
พี่ตายเท่ากับดีมเมอร์ค่ะ
ๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
โอ้โห
เห็นใช่ไหม เห็นเหมือนพี่ใช่ไหมพี่กดไม่ทัน
เห็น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 
สีอะไรวะสีส้มวิ่งไปแบบแบบ
หืม
ยังไงเอ่ย
สีส้มยังอยู่ตรงแถวกลางๆอยู่เลยนะครับ
เอ้า
ช่วยด้วย
เมื่อกี้ไม่พี่เห็น
ใครอยู่ข้างเนมว่าเมื่อกี้เห็นข้างๆเห็นแวบๆอยู่แต่
ใช่เห็นเหมือน
คือ
ตอนล่าง
เห็นเหมือนกัน
คือเมื่อกี้ใครผมมาเห็นศพพี่เนมแต่ผมผมยังไม่เห็นนะแต่มันกด
ใช่ใช่
report ได้แล้วมันอยู่ตรงประมาณก่อนที่จะไอเปิดไฟได้อะ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้สีส้มยังอยู่ตรงกลางอยู่เลยคือเห็นไฟดับแล้วก็กำลังจะวิ่งไปเปิดไฟเลย
เอ้าสีอะไรวะ มันแวบแวบอะคือวิ่งวิ่งรีบวิ่งขึ้นไปไอ้นั่นลงท่ออะเดินเข้ามากับดีเมอร์
เอาเอางี้ดีกว่าพี่อุ๋มอิ๋มไปไหนมาก่อนที่จะมาเจอผม
ไอ้ห้องขวาล่าง พี่เดินจากข้างบนเลยจากอ่าพี่มิกิขวาบนใช่ป่ะอยู่ก็เดินลงมาขาล่างขวาล่าง
อิม อิมอิมอิมทำอิมทำภารกิจที่เห็นอยู่แต่แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเออ
อืม
พี่ฟุกว่าไง
เห็นเห็นแล้วแล้วก็วิ่งแล้วก็แยกกันหลังจาก
พี่ ถ้าคือพี่เห็นพี่อะดูห้องแอดมินตอนไฟดับดีมาหนีพี่ตอนไฟดับดีมไปห้องไฟใช่ปะล่ะแล้วทีเนี้ยพี่เห็นพี่อุ๋มอิ๋มอยู่ขวาล่างจริงแล้วก็แต่ว่าแต่ทีเนี้ยในห้องไฟอ่ะพี่เห็นสองคนแล้วแล้วก็มีคนโดนฆ่าคนแบบปุ่มมันหายอ่ะมันหายแวบไปนิดนึงอ่ะแล้วพี่ก็เลยกดออกไปแล้วก็ดีมก็กด
ใช่ พี่เนม
request เลยล่าสุดอ่ะพี่อยู่ห้องแอดมินนะ
พี่พี่เห็นอยู่ใครอยู่ข้างเนมไม่รู้อ่ะ
ปุ่ม request ไม่มีครับมีแต่ปุ่ม report
ปุ่ม request
<laughs>
อ่า
ผมหมอตอนแรก
คนพูดก่อนหน้านั้นอะ
ก็มึงอะแหละ
เออปุ๊กพูด
สี
มึงมา
อ๋อเหรอ
ดำปะ
บอกว่าปุ่ม request
request
ปุ่ม request
โหวตใครวะ
ผม report พูดผิดพูดผิด
พี่กี้อยู่ไหน
พี่พี่ฟุกทำไมพี่ฟุกไม่ฆ่าผมอ่ะ
กูไม่ได้เป็น
อยู่ใกล้ๆที่พี่เนมตายอ่ะแต่เห็นมิกิยืนอยู่ข้างๆอ่ะเดินมาจาก
อ่
อ้
ทางนั้นแหละ
า
าว
มิกกี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าว พี่มิกกี้
อ้าวต่อไปอยู่นะคะ
ไปมิกกี้ แน่นอนครับ
ก็เห็นยืนอยู่เฉยๆตรงทางเดินนะไม่รู้ใช่หรือเปล่า
จบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่กี้เห็นได้พี่พี่พี่กี้เห็นตอนตอนเมื่อกี้เห็นปุ๊บแล้วดีมก็กด
กำลังต่อสายไฟเลยค่ะ
report เลยปะ
คือเข้าเข้า
ยังเห็นตอนไฟมืดอ่ะเดินเดินเขา
อ๋อ
อ้าว
เดินอยู่ตรงนั้นอ่ะเดินตรงทางอ่ะ
อ้าวพี่เห็นตอนไฟมืดพี่เห็นได้ไงอ่ะ
เอาก็เดินสวนกันจะไม่เห็นได้ไงเขายืนอยู่ตั้งนาน
อ๋อ อ๋อเห็นสีเขียวอ๋อ
อ๋อ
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 อ่ะเดี๋ยวเดินสวนกันแสดงว่าพี่อยู่ในห้องไฟเหรอ
ขอ
ไม่เดินลงมาจากห้องห้องกล้องอ่ะ
ฮะ
ห้องกล้อง
คือสวนสวนกันซ้ายล่างใช่ไหม
ใช่
อ๋ออยู่ข้างห้องไฟ
ถ้างั้น ต้องโหวตอ่ะต้องโหวตอ่ะวันเนี้ยต้องโหวตอ่ะต้องต้อง
เอาเมื่อกี้
ต้อง
เกม
โหวต
โหวต
ไม่ต้องโหวต
พี่มิกกี้ไปแล้วว่า
ต้องโหวตจริง
โหวตโหวตเขียวไปแล้วอะ
อ้าว
โอ้ย
อืมขอบคุณค่ะอืมถ้าไม่ใช่นะจะเดี๋ยวจะรู้กัน
ใช่บอกใช่บอกวะ เออเ
เอ้ยแต่ผม
อุ้ยเชียแล้ว
ออ เชื่อแล้วอันเนี้ย
ทำไมหอยน้อยมันเป็นบ่อยจังวะ
โอ้โห
เชื่อยัง แม่งเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามแค่นี้นะพี่เนนโดนใครฆ่า
หอยน้อย
คิวบิดอ่ะ
หอยน้อย
น้อย
อ๋อ
มันกูผิดที่กูไว้ใจเองจริงๆเลยหอยน้อย
ไม่พี่ พี่ตอนเกมแรกอ่ะไม่โหวตพี่อุ๋มอิ่มว่าตอนแรกอ่ะ
เองอะ
เออ
ที่
จะกัน
หอยน้อยอีกแล้ววะ หอยน้อยเป็นบ่อยเกิน
โอ้โห
เร็วเกิน
ทุกคน
หอยน้อย
พี่ดีมฆ่าต่อหน้าน้องเลยพี่
หอยน้อย
ทุกคนหอยน้อยพูดดิว่าสี
พี่พี่ดิม
สีอะไรสีม่วงใช่ไหม
ใช่ฆ่าต่อหน้าน้อง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
ดีม
เดี๋ยวเดี๋ยวหอยน้อยแน่นอน
เกมมันว่า ไม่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 ดิมดิมดิมเกมมันเร็วเกินไปเกมมันเร็วเกินไปเองเป็นพี่รู้
รอบนี้เชื่อผม โอ้โหพี่ทำไมพี่ต้องปกป้องหอยน้อยเหรอผมอยาก
เพราะ
ดิมเป็น
รู้อ่ะ
ว่า
ดิมเป็นดิมเป็นพี่เชื่อผู้หญิงพี่เชื่อผู้หญิง
พี่ พี่จะไม่ไม่พี่พี่
เอ้า
โอเคเกมจบแล้วอีกสีหนึ่งก็คือเนมเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม
โอ้
โหวตเลยไม่ต้องรอ
ยพี่ก็พูดไปเรื่อยพี่น่ะเป็น
ฮะ
ถ้าเนมถ้าเจถ้าเกมนี้ไม่จบนะโหวตพี่ขวดได้เลย
เร็วจัง
ไม่ฟัง อีกสีหนึ่งพี่พูดเลยนะว่าดีมน่ะไม่ได้เป็นผี
ฆาตกรสองเหรอพี่
แต่สีที่เป็นใช่สีที่เป็นผีน่ะก็คือสีส้มและก็สีขาวหนึ่งเลยนะจากการที่พี่คิดดูคือดีมมั่นใจและขำขึ้นมามากๆเลยถ้าเป็นฆาตกรเนี่ย จะและฆ่าเองแล้วมีคนมาเห็นแล้วจะโบยให้อีกคนหนึ่งเนี่ยจะไม่ขำขึ้นมาและจะไม่แบบมั่นใจมากดีมแบบมั่นใจคือน้ำเสียงดีมั่นใจไม่ได้กลัว
ทุกคนอย่าไปหลงคารมเว้ยถ้าเป็นพี่อะระดับ step พี่ระดับเทพอยู่แล้วพี่ไม่กดไม่ไม่กดไม่กดโหวตเพื่อ
ไม่ไม่ไม่ ไม่
ไม่กดมาไม่กดมาโหวตเพื่อให้โหวตออกหรอกถ้าเนมไม่เป็นตานี้โหวตพี่ออกเลยก็ได้
ไม่ พี่ไม่ได้พี่พี่อ่ะตาเนี้ยพี่ไม่ได้ฆ่าแต่ว่าสีส้มเนี่ยเป็นคนฆ่าพี่สีส้ม
ตาโหวตเนมออกก่อน
ไม่น้องไม่ได้ฆ่าสี
เป็นคนฆ่า
ใช่ใช่ใช่
ม่วงค่ะ
แต่ตอนที่เราโบ้ยดีมอ่ะมันเป็นน้ำเสียงของคนที่แบบโบ้ยแบบ
สีม่วงอ่ะ อ่ะ ถ้าสีม่วงไม่ได้เป็นนะกูจะไปส่งดาวให้อีซีเนียสักสักหนึ่งหนึ่งพันดาวเลยอะถ้าดีไม่ได้เป็นอะ
สีส้มเป็นพี่ สีส้ม
โหวตใคร
ไม่
อีซีเนีย
วะ
สีม่วง
น้องต้องเชื่อพี่เว้ยพี่เนมเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
พี่เนม พี่ดีมเป็น
พี่ไม่ได้เป็นโอ้ย
พี่อิ๋ม
ขอโทษอีไม่รู้อีไม่รู้จะโหวตใคร อีไม่รู้จะโหวตใครไม่รู้จะโหวตใครว่าอิ่มเป็น
ขนาดอยู่แม่งยาเราเนี้ย
หอยน้อยไม่โคตรเป็นงานเลยวะทุกคน เอาเร็วๆอยากฆ่าแล้วอยากฆ่าแล้วอยากฆ่าแล้ว ขอฆ่าหนึ่งศพนะ
กูว่าไอ้เอ้ย
ไงนักสืบ
เป็นไง
อ่ะดิมดิมดิม
ไม่เชื่อผม
ดิมไม่ได้เป็นนะ
ไม่เชื่อผม
พี่กำลังรอโหวตสีส้มเว้ยดิม
พี่ พี่พี่เนมผมผมผมโหวตตามพี่นะพี่อย่าผมไม่เกี่ยวนะ
เกมจบเร็วดีไหม
ไอ้ดีเป็นได้เลยดีเป็นได้เลย
อันนี้ต้องโทษพี่ขวดนะ
เกมจบเร็วดีไหม
อี
อย่าให้ได้เป็นผีบ้างนะ
อุ้ยนึกว่าจะได้เป็นผีอ่ะ ไข่ว่า ตอนนี้ใครเป็นว่า อือหือปิดไฟอีก อืมอืม พี่เนมฆ่าสิฆ่าน้องเลยพี่เนม ฆ่าน้องสิฆ่าน้องสิ มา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 ได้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  ได้ได้ได้ โอเคโอเคไปไหนไปไหนพี่จะไปไหนพี่เดียว พี่เดียวขู่ข้าวะพี่เนมพี่เนมพี่เนมพี่ขวดอย่านะนี่สิเนี่ย ไม่ report ด้วยเอาดิ
อย่าบอกว่าเจอที่ไหนนะห้ามบอกว่าเจอห้ามบอกว่าเจอที่ไหนนะ
ครับพี่
ถาม
อยู่ไหนกันบ้างอะ
คนถามถามถามเรียงตัวเลย สีดำถามเรียงตัวเลย
ได้
พี่อุ๋มอิ๋มพี่อุ๋มอิ๋มอยู่ไหนอะพี่
อยู่กับพี่เนม
เอาอยู่ตรงไหนอะพี่
อยู่ตรงไหนพี่
อ่า
เอ่ออยู่อยู่ตรงห้องไฟครับ หน้าห้องไฟ
ใช่แล้ว
ตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นเนี่ยพี่บอกเลยนะว่ามีหลายคนมากแล้วมันมีแค่ไม่กี่คนหรอกที่ไม่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
มีสีขาวแล้วก็สีม่วงอ่ะพี่จำได้สองสีพี่อยู่กับดีมแล้วมีมีใครวิ่งตามมาอีก ตรงห้องน้ำมันทางซ้ายล่างสุด
ไอเกมเนี้ยดีมันสงสัยผมพี่
ห้องน้ำมันซ้ายล่างเหรอพี่
ใช่
ผมผมกำลังประเมินอยู่แป๊บนึง
เดี๋ยวห้องน้ำมันซ้ายล่างนี่ใครเห็นเห็นคนเดียวหรือสองคนพี่
มีหลายคนเลยแก้ไฟเสร็จปุ๊บอะวิ่งออกมาเต็มเลย หน้าห้องไฟเนี่ยคืออยู่กับทุกคนอะ
พี่ขวดอยู่ไหนแล้วพี่
กูก็อยู่ข้างหลังมึงไงตาถั่ว
เอาเหรอ
อะไรของมึงไงดีวะ
ห้า
เอาผมผมไม่รู้อ่ะพี่ ผมทำ quest ไอ้น้ำไอ้ไอ้ไอ้
แล้วพี่มิกกี้อยู่ไหนอะ
ไอ้แหลมแหลมๆอะ
มึงอย่าไอบ่อยกูสงสัยมึงแล้วเนี่ยเออ
อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันอ่ะ
มึงอยู่ด้วยกันหมดเลย
พี่เนมตอนเราไปพี่เนมกับพี่อุ๋มอิ่มตอนเราไปห้องหน้ายานมันไม่มีศพใช่ปะ
อ่ะฮะ
แล้วทีเนี้ย
ออพี่เดินกับอิสเลียดีกว่าแล้วเราแยกไปไหน
แล้วทีเนี้ยผมอ่ะผมแยกเราแยกกันที่ห้องแอดมินตอนไฟดับ
อ่า
ใช่ไหมผมอ่ะก็ฉีกขวามาห้องหน้ายานเลย
เออ
แล้วก็เจอศพ
พี่ใช่อิสเนียก็ไม่น่าเป็นเพราะว่ามันมันอยู่กับผม
พี่ขวด พี่
พี่ขวดก็อยู่ในห้องไฟกับพวกเองไง
ไม่ไม่
คือประเด็นอ่ะมันไม่ มันไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกมั้งที่แบบ คือเดินออกมาจากหัวยานด้วยกัน แล้วก็อยากจะอยู่ดีก็วนไปฆ่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะใช่หรอก
คือคือศพอะอยู่ตรงท่อเลยพี่แบบท่อล่างอ่ะมันจะเป็นหน้ายานจะมีท่อสองท่อมีบนกับล่างใช่ไหมท่อท่อล่าง ไม่ไม่เพราะว่าพี่
ไม่ ก็พี่เนมเป็นกับอิสเนีย
หมด แล้วหมด
ไม่ใช่
อ่ะงั้นพี่ว่าอิตาเนียเป็นนะถ้ามึงว่ากูเนี่ยอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ผม
กูเลย
จิบหาย
เอาหมดด้วยเอาหมดด้วย
ผมว่ามีผมว่าสีเขียวน่าสงสัยฝากด้วยนะครับ
เอ็งเอ็งทิ้งไดอารี่ไว้ก่อนดิสักขอสักสามคำดีก่อนเองจะไปอ่ะ
ขอสามคำขอสามคำ
ผมคิดว่าสีเขียวเพราะมีคน warp ผมผมเห็นคน warp จากห้องแอดมินผมดูห้องแอดมิน
ลอง warp ลอง warp
เนียนเปล่าวะเฮียหวี
เป็นท่ารับใช้พี่เนมแป๊บ พี่เนมขู่ฆ่า จะตามพี่เนมไปทุกที่ พี่เนมไปไหนอะพี่เนมไปไหน จะฆ่าน้องเหรอ ไม่ฆ่านะ อย่าฆ่าน้องเลย
เอากูจะฆ่าพี่อยู่แล้ว
อะไรอ่ะ
พี่รู้ไหมผมพูดกับพี่ว่าไงในใจ
ว่า
ผมผมเชื่อมั่นในตัวพี่พี่ขวดพี่จะพาผมชนะ
โดนโดน
มาเดินตาม
มันก็เป็นบ่อยเกิน เป็นบ่อยเกิน
ขอ
มึงไปเดินตาม
ขอขอพูดหน่อย
กูทำไมเนี่ย
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ใครใครใส่ร้ายพี่ว่าพี่เป็นอะ